Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport คุณผู้ชม คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้คุณผู้ชมเลขไมล์เนี่ยน้อยมาก ราคายังถูกแสนคุ้มอีกต่างหากนะฮะ และที่สำคัญได้ชุดแต่ง จี อาร์ Sport เป็นของแถมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง เราติดตามชมคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่ๆทุกคนเลยนะครับที่กำลังสนใจและมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมพอดเพชรยนต์ครับผมและเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ครับผมกรุงเทพมีนบุรีเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งคุณผู้ชม วันนี้คุณผู้ชมผมมีหนึ่งคันมาอยากให้คุณผู้ชมดูเนาะคันนี้คืออะไรคันนี้คือ Toyota Altis คุณผู้ชม หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับคันนี้ได้ชุดแต่ง จี อาร์ Sport มาแล้วด้วยรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ครับคุณผู้ชม เลขไมล์เนี่ยแสนต้นๆเท่านั้นและผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยผมขออนุญาตเปิดราคาเลยแล้วกัน คันนี้คุณผู้ชมหาจากป้ายแดงไปประมาณ สี่แสนแล้วครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชม ฟังไม่ผิดครับคุณผู้ชม Altis ราคานี้เลยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง เก้า เจ็ด หก หก เก้า นะฮะหรือ add ไลน์มาที่ พี อี ซี เอช อาร์ underscore สองห้าสี่เจ็ด นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมพาชมในคลิปนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวก็แล้วก็คุณผู้ชมคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสีขาวอย่างนี้เนี่ยหายากมากนะฮะสำหรับตัว Altis นะครับเพราะโดยทั่วไปส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์สีดำเนาะแต่ว่าสีขาวเนี่ยจะค่อนข้างหายากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมเนาะ Altis เขาซื้อมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับซื้อมาเป็น เป็นรถแท็กซี่อย่างเงี้ยคุณผู้ชมแล้วก็เป็นรถสำนักงานต่างๆนะฮะเพราะว่าเครื่องเขาทนโตโยต้าเนี่ยเครื่องทนอะไรถูกซ่อมได้แทบทุกที่ทั่วไทยคุณผู้ชมศูนย์บริการทั่วประเทศนะฮะอู่เล็กๆก็ซ่อมได้คุณผู้ชมสำหรับตัวโตโยต้าเนาะเพราะว่าเขาไม่จุกจิกนะฮะ แถมผ่อนเนี่ยยังผ่อนแสนถูกต่างหากคุณผู้ชมเครื่องเนี่ยใช้ไปยาวๆเลย สิบ ยี่สิบ ปียังอยู่เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งเจอผมผมนั่งแท็กซี่มาทำงานเนาะผมเจอพี่คุณพี่ท่านหนึ่งคุณผู้ชมใช้ Toyota Altis แต่ว่าเป็นตัวหน้า Minor Change คุณผู้ชมครับ เลขไมล์เนี่ยเขาวิ่งไปประมาณล้านห้าครับ ใช่ครับฟังไม่ผิดล้านห้าเลยคุณผู้ชมและเขาผมสอบถามรายละเอียดเขาเนาะเขาก็แจ้งมาว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเครื่องเดิมๆเลยเปลี่ยนถ่ายแค่ของเหลวเปลี่ยนถ่ายแค่น้ำมันต่างๆเปลี่ยนถ่ายแค่พวก อ่าน้ำแอร์ maintenance ธรรมดาคุณผู้ชมซึ่งไมล์ไป ล้านห้าคุณผู้ชมผมว่า โหสุดมากครับและรถเนี่ยประมาณ เจ็ดปีคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าสุดมากคุณผู้ชมครับและที่สำคัญเขาไม่จุกจิกเนาะรถโตโยต้าอย่างที่คุณผู้ชมหลายๆท่านทราบนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะพาเข้าคลิปเลยละกันพาชมรายละเอียดตัวรถก่อนเนาะเดี๋ยวอย่างแรกคุณผู้ชมผมขอพาเดินดูรอบๆตัวรถกันก่อนเนาะสักนิดนึงก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดภายในรายละเอียดโครงสร้างต่างๆนะครับ เหลี่ยมสันต่างๆรอบตัวรถคุณผู้ชมนะฮะ นี่แม็กสวยด้วยคุณผู้ชมชุดแต่ง จี อาร์ Sport รอบคันนะครับและเขามีตัวสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยจริงๆคันนี้ผมค่อนข้างอยากได้เลยนะแต่ติดที่ว่าถ้าผมไม่ผ่อนคันอื่นอยู่เนี่ยผมเอาละคันนี้นะฮะสวยจริงๆคุณผู้ชมคันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาชมรอบตัวรถก่อนเนาะ นี่เลยคุณผู้ชมสวยมากคุณผู้ชมผมบอกตรงอยากได้มากคันนี้ครับ โอเค ประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมสำหรับรอบตัวคันของเขานะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงรายละเอียดสักนิดนึงเนาะคันนี้คุณผู้ชมราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเก้าหมื่นต้นคุณผู้ชม ประมาณ เก้าพัน ประมาณหมื่นประมาณนี้แล้วแต่เครดิตแล้วแต่ดอกเบี้ยที่คุณผู้ชมจะได้รับเนาะซึ่งรายละเอียดตรงส่วนนั้นเราต้องคุยกันอีกทีหนึ่งว่าคุณผู้ชมทำอาชีพอะไร รายรับเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่เราค่อยว่ากันคุณผู้ชมครับเรื่องนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาเราค่อยคุยกันทีหลังได้นะฮะอย่างแรกตอนนี้เรามาชมตัวรถก่อนดีกว่าเนาะโอเคขออนุญาตเริ่มที่ไฟหน้าตัวนี้คุณผู้ชมไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะมีไฟตัดหมอกมาให้คุณผู้ชมมีไฟ daytime running light ต่างๆมาให้นะครับกระจังหน้าเป็นตัวสี เป็นสีเขาเรียกว่าสีดำด้านสี glossy black เนาะคุณผู้ชมเนาะประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวกระจังหน้ารูปตัว V ตัวนี้จะเป็นตัวสีโครเมียมเนาะคุณผู้ชมเนาะ เป็นสีออกบอลๆโครเมียมโครเมียมประมาณนี้คุณผู้ชม ตัวนี้เขาได้เป็นชุดแต่ง จี อาร์ Sport มานะฮะเพราะว่าถ้าตัวปกติตัวสเกิร์ตหน้าตัวนี้แล้วก็สเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังจะไม่มีมาให้คุณผู้ชมครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับตัว ส่วนของด้านหน้านะคุณผู้ชม มาที่ส่วนของล้อกันบ้างนะฮะคันนี้คุณผู้ชมเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด ครับผมได้ยางปี ยี่สิบสี่ ด้วยนะฮะนี่ สวยๆอย่างนี้ครับคุณผู้ชมแม็กลายสวยๆอย่างนี้คุณผู้ชมลงเงาประดำอย่างนี้ครับ นี่เลยคุณผู้ชมครับ และคันนี้คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าได้ดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังมาด้วยนะฮะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราปาไปด้านข้างที่หนึ่งเนาะกระจกมองข้างได้เป็นสีดำเงาคุณผู้ชมครับตามสีสเกิร์ตเลยนะฮะมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยนะฮะหูจับตัวนี้เป็นสีโครเมียมทั้งสี่บานเลยนะฮะ กระจกปรับไฟฟ้าปรับ อ่าปรับพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะคุณผู้ชมเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ มาดูกันที่ด้านท้ายครับคุณผู้ชมคันนี้ด้านท้ายเนี่ยสวยงามมากนะฮะ ด้านท้ายคันนี้จะมีสปอยเลอร์เป็นของแถมมาให้เพราะเป็นว่าเป็นตัว จี อาร์ Sport นะฮะจะมีสปอยเลอร์มีสเกิร์ตหลังมาให้คุณผู้ชมและทะเบียนเนี่ยสวยมาก แปดศูนย์ศูนย์สาม คุณผู้ชมครับสวยจริงคุณผู้ชมนี่ไฟท้ายเขา แอล อี ดี ทั้งทั้งโคมเลยอย่างนี้นะฮะ โอเคคุณผู้ชมครับ เราไปดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันคุณผู้ชมมีสเกิร์ตข้างต่างๆมาให้โครเมียมต่างๆนะฮะกระจกไฟฟ้า สีดำเงาเนาะคุณผู้ชมเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขั้นตอนต่อไปพาชมภายในกันสักนิดนึงทั้งตัวโครงสร้างทั้งออปชั่นภายในเลยนะครับ โอเคขออนุญาตนะครับ โอเคคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปชมภายในกันผมขออนุญาตให้ดูแผงประตูข้างนิดนึงแผงประตูข้างของตัวนี้เขาจะเป็นตัว หุ้มบุมาให้นะเป็นบุหนังสังเคราะห์มาให้ครับแล้วก็ตัดด้วยลวดลายสีแดงตัวนี้เป็นสีแดงออกแดงส้มๆหน่อยนะฮะเขาเรียกเป็นแดงลาวาคุณผู้ชมครับตัวหูกระจกด้านในก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะฮะสีโครเมียมกระจกปรับไฟฟ้าสองบานนะฮะ ตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าปรับ พับไฟฟ้านะฮะแล้วก็ตัว กระจก อ่าปรับกระจกตัวกระจกด้านข้างตัวนี้จะปรับออโต้แค่บานคนขับนะผู้ชมแต่ว่าบานอื่นจะเป็นปรับแมนนวลนะฮะ ปรับล็อกไฟฟ้าปรับล็อกกระจกไฟฟ้านะฮะโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ชมภายในกันสักนิดหนึ่งเนาะ นี่ภายในค่อนข้างกว้างขวางเลยและได้เบาะทรงสปอร์ตมาด้วยนะฮะตัว จี อาร์ Sport ตัวนี้นะครับ เรามาดูต่อกันที่คอนโซลด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าตัวนี้คุณผู้ชมจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะมีตัว อ่าเขาเรียกว่า อ่าซีโทษทีฮะ Sequential Shift นะฮะมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ Quick Shifter ต่างๆ ก็มีมาให้คุณผู้ชมเกียร์ปรับ เวลาที่เราอยากจะเร่งแซงนะเขาจะมี Sequential Shift มาให้นะคุณผู้ชมนะ เข้าเกียร์ D มาปุ๊บปรับเป็นเกียร์ M แล้วเราก็กดตัวนี้ได้เลย เพื่อ change เกียร์ ตบเกียร์ขึ้น change เกียร์ลงอย่างเงี้ยได้หมดเลยคุณผู้ชมนะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอคุณผู้ชมนี่ จอสวยๆอย่างนี้คุณผู้ชมครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งประมาณแสนต้นคุณผู้ชมครับ จอ Android เจ็ด นิ้วคุณผู้ชมมีวิทยุในตัว Air Auto นะฮะ ตัวเกียร์ออโต้คุณผู้ชมแบบ ซี วี ที ไอ นะคุณผู้ชมนะเจ็ด speed ครับ ตัวเบรกมือไฟฟ้านะฮะนี่เดี๋ยวปรับขึ้นปรับลงปิดเปิดต่างๆ ก็ไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ในตัวคันนี้ Air Auto อย่างที่ผมแจ้งคุณผู้ชม และที่สำคัญคันนี้คุณผู้ชม ด้านหลังกว้างขวางมากนะฮะ ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของโครงสร้างภายในกันบ้างเนาะแต่เริ่มกันที่ด้านข้างครับคุณผู้ชมตัวนี้ แผงประตูต่างๆนะฮะจุดยึดต่างๆน็อตต่างๆคุณผู้ชม เดิมๆเราดูยังไง ก็คือถ้าน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตไม่มีรอยประแจขันต่างๆ เดิมสนิทคุณผู้ชมครับ และอีกจุดหนึ่งที่คุณผู้ชมหลายๆ คนชอบไปดึงดูเนาะซึ่งจริงๆตัวนี้เราไม่ควรมาดึงดูเนาะถ้ามา ดึงได้แหละแต่ว่าเราไม่ควรดึงบ่อยคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะทำให้ตัวยางตัวนี้มันช้ำแล้วมันจะปิดไม่สนิทนะครับ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ ตัวรอยคีบ robot โรงงานต่างๆนะครับผม ตัว Toyota คุณผู้ชมเขาจะทำสีสาม layer ครับ จะมีตัวรองพื้นตัวสีหลักแล้วก็ตัวสีเคลือบครับคุณผู้ชม ซึ่งตัวนี้เขาก็จะเคลือบมาให้ทั้งหมดเลยนะฮะ มีรอยคีบ robot รอย เม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยคมกริบทุกเม็ดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของประตูด้านหลังกันบ้างนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอขออนุญาตนะล็อกประตูไว้ โอเคครับ อ่า โอเคผู้ชม ด้านหลังตัวนี้นะฮะก็เป็นเหมือนกันคุณผู้ชมน็อตทุกจุดไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะฮะบุหนังเรียบร้อยมาให้ ตัวหูกระจกไอ้ตัวทีฮะตัวหูประตูตัวนี้โครเมียมนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะฮะแล้ว ด้านหลังกว้างขวางมากนะฮะนี่ โครงสร้างต่างๆ รอบรถคุณผู้ชม รอบตัวคัน รอบประตูแผงข้างอะไรพวกนี้ เดิมๆสนิทอย่างนี้ผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คบ้างเนาะ ตะเข็บงูเม็ดอาร์คด้านในเป็นยังไงนี่คุณผู้ชมเห็นไหมไม่เคยดึงเลยคุณผู้ชมคันนี้ แน่นมากนะฮะอ่ะนี่คุณผู้ชม ขออนุญาตไม่ได้ดึงดูให้ให้ดูทั้งหมดเนาะเพราะกลัวมันจะช้ำนะคุณผู้ชมนะ ด้านในคุณผู้ชมรอยครีบ robot ต่างๆ เม็ดอาร์คโรงงานต่างๆ อยู่ครบครับผม โอเคครับคุณผู้ชม ขออนุญาตให้ชมกระจกกันสักนิดนึงเนาะกระจกคันนี้เดิมๆโตโยต้าเลย ซึ่งของโตโยต้าเนี่ยสมมุติถ้าไม่เคยมีการเปลี่ยนมาโลโก้โตโยต้าตัวนี้จะไม่อยู่นะคุณผู้ชม ต่อให้เราเปลี่ยนกับทางศูนย์ ก็จะไม่ใช่เป็นโลโก้โตโยต้าอย่างนี้เขาจะมีแค่โลโก้ตัว มอกตีมาให้นะฮะ เพราะว่าถ้าจะเป็นโลโก้โตโยต้าอย่างนี้ต้องเป็นเดิมโรงงานเลยนะครับ Made in Japan ประมาณนั้นคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวในส่วนต่อไป ผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมชมด้านท้ายกันทีนึงเนาะ ห้องเก็บสัมภาระต่างๆ ว่ากว้างขวางไหม อุปกรณ์อำนวยความสะดวกพวกแม่แรงต่างๆ อะไรมีมาให้ไหมนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาเปิดชมกันสักนิดนึงเนาะ ขออนุญาตนะครับ โอเคครับผมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระคุณผู้ชม กว้างขวางมากนะฮะด้านในเนี่ยเก็บกระเป๋าได้ สามสี่ ใบสบายเลยคุณผู้ชมนะครับและมีตัวปิดกันกลิ่นกันอะไรพวกนี้ให้ด้วยเนาะเพราะว่าเขาจะไม่เหมือนรถตัวที่เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูที่ว่าเราเก็บด้านหลังแต่ว่ากลิ่นก็ยังเข้าอยู่อย่างเช่นพวกทุเรียนหรือพวกอาหารที่ค่อนข้างมีกลิ่นอย่างเงี้ยก็จะไม่เข้าไปในตัวรถนะครับโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตเช็ค ตัวยางอะไหล่กันเนาะนี่ยางอะไหล่ก็มีมาให้ชุดแม่แรงต่างๆมีมาให้นะฮะยางอะไหล่คุณผู้ชมตัวนี้ขออนุญาตดูปีนะฮะสักครู่นะครับ ตัวนี้จะยางอะไหล่เป็นปี อ่าขออนุญาตนะผมขอดูสักแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ ไม่เป็นไรถ้ามันเป็นปีเก่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นปีใหม่ให้ไม่ต้องห่วงนะฮะ โอเคคุณผู้ชมอ๋อตัวนี้เป็นปีสองพันยี่สิบสองคุณผู้ชมยังใช้งานได้นะฮะตัวยางอะไหล่เนี่ยเราไม่ต้องไปซีเรียสมากแต่ว่าเราต้องหมั่น maintenance หน่อยก็ดีคุณผู้ชมครับ โอเคชุดแม่แรงต่างๆโครงสร้างต่างๆตัวถังด้านหลังคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยครับ โอเคครับผมนี่ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของตัวฝากระโปรงกันบ้างนะฮะนี่ค้ำคานต่างๆนะฮะตัวจุดเชื่อมจุดน็อตยึดต่างๆเม็ดกลมต่างๆคุณผู้ชมคมกริบอย่างนี้เลยและที่สำคัญตัวนี้ตัวซีลตัวนี้เล็บจิก ต้องเป็นรอยเล็บคุณผู้ชม อ่านี่ต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้เนี่ย ถึงจะเรียกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าถ้ามีการพ่นสีทับมันจะแข็งคุณผู้ชมแล้วเราจะเล็บจิกไม่ได้นะฮะซีลต่างๆเนี่ยเราจิกได้ทุกจุดเลยนะครับ นี่คุณผู้ชมโครงสร้างต่างๆของตัวรถนะครับ เดิมๆอย่างนี้คุณผู้ชมครับ ไม่เคยมีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยคุณผู้ชมนะฮะ โอเคเดี๋ยวส่วนต่อไปผมพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าดูโครงสร้างที่ห้องเครื่องกันบ้างเนาะ นะครับผมในส่วนของห้องเครื่องคุณผู้ชมตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคุณผู้ชมนะครับแรงม้าเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้ว torque สูงอยู่แล้ว หนึ่งจุดแปด เอาติสใครๆก็รู้คุณผู้ชมแท็กซี่ใช้ทั่วไทยนะฮะรถสำนักงานใช้ทั่วประเทศคุณผู้ชมครับเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันดีกว่าเพราะว่าเครื่องยนต์เรื่องสเปคอะไรพวกนี้คุณผู้ชมน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปดูโครงสร้างของตัวถังมันนะผมขออนุญาตให้ดูฝากระโปรงสักนิดนึง ฝากระโปรงด้านในเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งตอนแรกครับว่าสีเขาจะทำอยู่สาม layer เนาะแต่ว่าด้านในอ่ะเขาจะทำสีมาแค่สอง layer ก็คือมีรองพื้นแล้วก็สีหลักนะคุณผู้ชม และเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยอ่าตัวทีฮะเม็ดกลมต่างๆต้องคมกริบอย่างนี้ไม่เคยมีการทำสีไม่เคยมีการพ่นทับอะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อที่ว่า จะเก็บไว้เป็นข้อพิจารณาคุณผู้ชมต้องดูจุดตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่นะครับ และอย่างที่ผมแจ้งซีลตัวนี้ ซีลยางตัวนี้เล็บจิกต้องเป็นรอยครับเหมือนด้านหลังด้วยนะฮะ โอเคคุณผู้ชมเรามาดูในส่วนของตัวถังกันบ้างเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่ค้ำโช้คต่างๆคุณผู้ชมเดิมๆสนิทอย่างนี้จุดนี้จะเป็นจุดเดียวที่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนได้เนาะเพราะว่ามันจะเป็น body ติดมากับตัวเครื่องคุณผู้ชมครับ ถ้ามันมีการชนหนักพลิกคว่ำอะไรพวกนี้เราต้องเป็นการเคาะนะฮะซึ่งจริงๆฝั่งที่ชอบมีปัญหา จะเป็นฝั่งนี้คุณผู้ชมเวลาที่เรากลับรถเวลาที่เราเลี้ยวอย่างเงี้ยตัวนี้มันชอบมีการปะทะนะเข้าแก้มข้างตัวนี้ปึ้งตัวเบ้าโช้คตัวนี้มีการยุบลงไป ก็ต้องมาเคาะแก้กันแต่ว่าคันนี้ผมรับประกันได้นะฮะมี เป็นตัวใบ cer มาให้นะฮะรับประกัน สองร้อยสี่สิบเจ็ด จุดทั่วคันคุณคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมคานต่างๆนะครับ นี่คานหน้าคานกลาง นี่คานซ้ายคานขวาเสา A เสา B ต่างๆนะฮะแก้มข้างต่างๆน็อตเดิมๆสนิทอย่างนี้ครับคุณผู้ชมคันนี้เพิ่งเข้ามานะคุณผู้ชมยังไม่ได้มีการสปาใดๆทั้งสิ้นนะครับยังได้ไม่ไม่ได้มีการขัดล้างอะไรต่างๆเลยนะฮะ โอเคคุณผู้ชมครับสำหรับตัวเครื่องเนี่ยเขาจะประมาณนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจรายละเอียดนะฮะติดต่อผมมาได้เลยเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องผมขอ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสรุปกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งเนาะว่ามีอะไรบ้างคันนี้นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจมีอะไรที่ว่าเหมาะกับเราบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปครับ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport คันนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งเลยได้ชุดแต่ง จี อาร์ Sport กันด้วยนะฮะถูกใจกันไหมคุณผู้ชมชอบกันไหมถ้าชอบโทรเข้ามาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง เก้า เจ็ด หก หก เก้า นะครับคันนี้คุณผู้ชมรถปี สองพันสิบแปด ฮะไมล์แสนต้นๆเท่านั้นนะครับราคาเนี่ยถูกแสนถูกคุณผู้ชมถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณ สี่แสนนะคุณผู้ชมเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผมฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เก้าพัน หมื่นประมาณนี้คุณผู้ชมยิ่งถ้าคุณผู้ชมมีดาวมาเนี่ยยิ่งลดไปใหญ่เลยนะฮะ ละคันนี้เหมาะกับใครบ้างคุณผู้ชมเหมาะใช้งานในเมืองเนี่ยสบายเลยออกต่างจังหวัดก็สบายเพราะว่าเขาเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด เร่งปื๊ดป๊าสบายเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าใครที่ว่ารู้สึกว่า Vios หรือว่าตัวยาริสเนี่ยยังไม่สะใจยังไม่สมใจมาเอาคันนี้ไปใช้งานครับ คันนี้เนี่ยเครื่อง หนึ่งจุดแปด เลยนะฮะได้เกียร์ ซี ซี วี อ่า ซี ซี ที ไอ ไปด้วยนะฮะ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะคุณผู้ชมนะอย่าลืมนะครับผมถ้าสนใจอย่าลืมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง เก้า เจ็ด หก หก เก้า นะครับผมหรือแอดไลน์มาที่ พี อี ซี เอช อาร์ underscore สองห้าสี่เจ็ด เลยนะครับ ถ้าถ้าสนใจเนี่ยอย่าลืมนะคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยววันนี้ผมพอสยนต์และบริษัทเพชรยนต์ขออนุญาตจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมมาถ่ายลงให้อีกหรือว่ามีข่าวอะไรเข้ามามีรถอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมมาแจ้งกันอีกรอบนะครับก็วันนี้ครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆคลิปใหม่ๆจากทางผมเนาะวันนี้ผมกับบริษัทเพชรยนต์สวัสดีครับ